สวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวานะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มกว่านะครับ ก็วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับทุกคน นะผมวันนี้เราจะมากินหมูกระทะกันนะจ๊ะ นั่นแหละจะมากินหมูกระทะกันนะผม กินหมูกระทะให้ท่านผู้ชมดูคือยั่วท่านผู้ชมอะครับทุกคนคลิป2คลิปแล้วเรายั่วนะครับผม ก็ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมพร้อมที่จะทรมานไปด้วยกันนะครับทุกคน <laughs> สะใจ หยอกหยอกหยอกอย่าเพิ่ง unsub ช่วยกันกด sub ก่อนให้ถึง 2,000 นะ ดูก่อนดูให้จบนะผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะกินแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายคนเดียวนะผม ตากล้องอยู่ข้างหลังด้วย ตากล้องยังไม่ได้กินข้าวนะผม เราจะมายั่วตากล้องเรายั่วท่านผู้ชมไปด้วยกันนะครับผม นะ นี่ น่ากินไหม ยกสูงไม่ได้นะ เดี๋ยวหกเยอะมาก ผมจะกินหมดไหมเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เลย อันนี้ก็มีขนมด้วยนะครับ นี่โคตรน่ากิน เริ่มกินกันเลย เปิดน้ำก่อน เปิดน้ำก่อน อร่อย เอ้ยตากล้องไปเลยตากล้องไปเลย นี่มาคำแรก เอาหมูก่อนหมูก่อน ว้าว กดโฟกัสกดโฟกัส นี่ น่ากินมากครับทุกผู้ชม โอ้โห ซั่วเข้าไป โอ้โห อร่อยมากครับท่านผู้ชม ผมไม่ออกจริง อร่อยมาก เนี่ยติดคันด้วย กินกับผักอะไรจะพอดีกันมากครับท่านผู้ชมเนี่ย ยาว จิ้ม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  ว้าว อร่อยมากท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะอร่อยจริงแล้วผมเพิ่งหัดยั่วไงแล้วพอกินคำใหญ่ๆอย่างเงี้ย แสบปากหมดแล้วจริง <laughs> แต่รสชาติมันอร่อยอร่อยสุดๆท่านผู้ชมอยากเห็นผมเป็น professional นะครับผมท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกอยากให้ทำเรื่อยๆนะครับผมทำได้ทำให้ท่านผู้ชมดูได้คลิปแบบเนี้ยคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้กินอะไรบอกเลยจริง ท่านผู้ชม อุ้ยลวง ดูให้จบนะท่านผู้ชม เนี่ย อะไรนะครับพูดนะ
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว <laughs> ก็ตากล้องเลยไม่กินข้าวนะท่านผู้ชม ไม่ต้องธรรมดาผมจะรีบกินให้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่ทรมานน้องตัวเองนะครับ อร่อยสุดๆครับท่านผู้ชม ผักกินเพียวๆยังอร่อยอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามัน อร่อยเหลือเกินนะผมจริงๆนะ ว้าวร้อน ร้อนจริงกินเผ็ดแล้วมาโดนร้อนเนี่ยยิ่งเผ็ดเคยเป็นไหมล่ะเคยเป็นไหมเคยเป็นไหมถามแค่นี้เคยเป็นไหม ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมแนะนำว่าให้ไปหาอะไรมากินตอนนี้กินไปด้วยกันนะผม แต่อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปหาของกินด้วยแล้วดูด้วยนะครับ ปลาหมึกนะครับ อร่อยจริงครับท่านผู้ชม อร่อยมากครับจริงไม่ได้กินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยครับ เฮ้ยหมูเนี่ย หมูเด้ง หมูมันไม่ตาย หมูมันยังไม่ตาย
หมูมันตายแล้ว
อะไรไม่ตายไม่งั้นไม่ออกหรอกกิน นี่
เอาพี่
กินอยู่กินอยู่ ผมว่ามันเยอะไป <laughs> เยอะมากนะท่านผู้ชม แล้วกล้องดูตากล้องแล้วกล้องดูตากล้องดูนี่แล้วกล้องดู
กินเหมือนคนไม่ได้กินข้าว100 ปีอ่ะ
เฮ้ยเกินไป ขอคำเตือนเลยนะท่านผู้ชมเด็กๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับห้ามกินเสียงดังแบบ อย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับผมห้ามทำตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม entertain คนดูอยู่ครับผมคือแกล้งคนดูอ่ะ
หน้าตาเหมือนโจรมากเลย โจรอะไรหรอขนาดนี้
เฮ้ยแน่นอน <laughs> กินแบบนี้ไม่ดีนะท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบนะในชีวิตจริงห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับผมห้ามทำตามนะครับ ตบมือ นะกินต่อนะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โย่ ฮะอะไรนะ
กระปูขนมมาไปกิน
ตากล้องเราหิวแล้วท่านผู้ชม สงสารตากล้องครับเอาตากล้อง ขนม ไป สุดยอดท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ โจโจ เอาเนี่ย
อิ่มแล้วชิ้นเดียว
หวานขนม สู้อันนี้ได้หรอไม่ได้
ขอยัง
กินไปกินมาเริ่มปวดกรามแล้วโอ้โหเคี้ยวแรงเกิน ท่านผู้ชมแย่งผมเหรอดูแย่งใช่ไหม ดูแล้วว่าผมใช่ไหมให้ผมปวดกรามใช่ไหมให้ผมกินไม่ได้ใช่ไหมได้ผมขอโทษ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับไม่ได้กินหมดหรือเปล่า ไปดู อิ่มแป้นะครับทุกคน อิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม เยอะเกินกินไม่หมดอ่ะ ก็มันเหลือนิดนึงนะครับ นี่ถือว่าอร่อยมากนะกินหมูกระทะนะครับผมนานๆที่จะกินนะครับเดี๋ยวอีกเช้าผมเลยนะ ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ